ผุดไอเดียใช้มอเตอร์ไซค์กู้ชีพเข้าพื้นที่ช่วยชีวิตผู้ป่วยก่อนรถพยาบาลมาถึง นายแพทย์ประดิษฐ์ สินธาวณรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เผยว่าประเด็นที่น่าห่วงขณะนี้คือ จากกรณีการจัดบริการช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยในภาวะฉุกเฉิน กรณีที่มีเจ้าหน้าที่พยาบาลเสียชีวิต ระหว่างเดินทางไปช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บที่จังหวัดศรีสะเกษนั้น เป็นกรณีตัวอย่างที่ต้องแก้ไขอย่างด่วน ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้เร่งแก้ปัญหาลดการสูญเสีย โดยเพิ่มอุปกรณ์นิรภัยภายในรถ ซึ่งต้องใช้ความเร็วและความปลอดภัยสูงสุด คาดว่าจะจัดทำมาตรการแล้วเสร็จภายในมีนาคม 2556 เพื่อประกาศใช้ทั่วประเทศ และอีกเรื่องคือการปฏิบัติการทางการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่กทม ซึ่งสภาพการจราจรติดขัดมาก รถพยาบาลเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้ยาก และมีพื้นที่ตรอกซอกซอยมาก จึงมีแนวคิดจะพัฒนาหน่วยมอเตอร์ไซค์กู้ชีพ เพื่อเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้อย่างคล่องตัว สามารถเข้าไปช่วยชีวิตผู้ป่วยก่อน ระหว่างรอรถพยาบาลฉุกเฉินเข้าไปถึง โดยอาจดึงตำรวจเข้ามาช่วยด้วย ได้มอบหมายให้กรมการแพทย์ดำเนินการจัดเป็นโครงการนำร่อง มั่นใจว่าจะลดการเสียชีวิตของผู้ป่วย และนำส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น